สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับพระอาจารย์สุริยา
เจริญพร
แห่งวัดนาสน
วัดสนวัดสนวัดสนตอนนี้เป็นวัดสนเอ่อทำไมต้องพูดแบบนี้เพราะว่า คำพูดติดปากหรือชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าวัดนาสน
นาสน
นาสนแต่ถ้าตามหลักฐานจริงๆของสิ่งที่สามารถที่จะพิสูจน์ได้เป็นราชการก็คือว่า โฉนดที่ดิน
อ่า
โฉนดที่ดินนี้เขียนว่าวัดสนวงเล็บร้าง
วัดสนล้าง
วัดสนล้างแต่เมื่อวันที่ สามสิบมิถุนาสองห้าหกสามนี้ที่ผ่านมาล่าสุดเลย
ครับ ครับ
มหาเถรสมาคมได้ประกาศยกวัดนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ชื่อว่าวัดสน
วัดสนที่น่าสนใจคือเป็นวัดที่พระธรรม
วัดพระธรรม
ทำไมวัดพระธรรมจริงๆครับ <laughs> เดี๋ยวก่อน
<laughs> เหตุผลที่พระธรรมนะก็โยมจะเห็นได้ตามภาพนี้ว่าตั้งแต่เรามาทำตรงนี้ก็ต้องย้อนดูว่าวัดนี้ครับมันเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์
ครับ ครับ
วัดมีประวัติศาสตร์ยังไงก็คือวัดนี้เคียงคู่กับวัดพระธาตุเมืองนครเลยนะ
ครับ
เคียงคู่พระธาตุเมืองนครแล้วจะมีวัดอีกวัดหนึ่งที่เป็นประวัติศาสตร์คู่กันก็คือวัดตอปูน
ครับ
เนี่ยตรงข้ามวัดเลยอยู่ตรงข้ามเยื้องๆไปตรงนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับตรงนี้
อันนั้นขึ้นทะเบียนวัดร้างไหม
ไม่แล้วตอนนี้ยกวัดขึ้นเป็นวัดจำพรรษาแล้วด้วยเช่นเดียวกัน
อ๋อ
อ่าแล้วก็วัดนาสนเนี่ยอ่าวัดสนเนี่ยเพิ่งยก
ตอน
เพิ่งยก
หลวงพี่ทำ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันร้างมา
มันร้างมากี่ปี
ร้างมาสองครั้งแล้วครั้งแรกร้างยาวเลยครับตั้งแต่สมัยที่สร้างมาเสร็จใหม่ๆแล้ว
สร้างศรีวิชัยเหรอ
ตั้งแต่สมัยหนึ่งพศหนึ่งพันสามร้อย นี่วัดนี้นะมีประวัติศาสตร์นะไม่ใช่เล่นๆนะ
สร้างมาตั้งแต่หนึ่งพันสามร้อย
ต้องเล่าให้ฟังงี้ก่อนว่าสมัยพระเจ้าศรีธรรมโศกราช
ครับ ครับ
พระเจ้าศรีธรรมโศกราชสร้างพระธาตุ
ครับ
สร้างพระธาตุเสร็จเนี่ย ก็ต้องมีการทำปูนทำอะไรพวกนี้ไปไปทำพระธาตุใช่ไหมฮะมันก็อยู่ที่วัดตอปูน
ครับผม ครับ
วัดตอปูนก็เป็นโรงปูนก่อนหน้านี้
อ่า
พอสร้างพระธาตุเสร็จ ดำริให้โรงปูนนั้นสร้างเป็นวัดตอปูน
วัดต่อปูน
แล้ววัดสนตรงนี้
อ่า
อ่าดำริให้สร้างพระกรุ
อ่า
พระกรุไตรภาคีของภาคใต้ที่โด่งดังมากมีอยู่สามสามพี่น้องด้วยกันก็คือท่าเรือนางตรานาสน
อ่า
ท่าเรือนางตรานาสนวัดนาสนก็คือมีพระกรุอยู่ในใต้พื้นปฐพีนี้ด้วย
หลวงพี่ขุดเจอบ้างยัง
เคยเห็นแต่ตั้งแต่มาเป็นเจ้าวาดที่นี่ยังไม่ได้ขุดด้วยตัวเอง
อ่า
แต่ก่อนหน้าที่อาตมาจะมาประมาณ สองสาม ปีเนี่ยมีการขุดจนมีข่าวดังว่ากรมศิลปากร
อ่า
มาห้าม
อ่า
ชาวบ้านไม่ให้ขุดต่อ
อ่า
ใครขุดต่อนี่ผิดเลยถือว่า
ครับ
ทำลายทรัพย์สินเลย
หลวงพี่ วัดเป็นอ่ะวัดล้างล้างช่วงไหน
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยมันก็ร้างมาจนถึงปีสี่สี่ปีสี่สี่เนี่ยครับ
สองห้าสี่สี่เหรอ
สองห้าสี่สี่ สองห้าสี่สี่นี่เป็นพื้นที่ร้างแบบร้างนี่
ฮะ เมื่อกี้เนี่ยนะ
แน่ใช่
สองห้าสี่สี่ที่ผ่านมาเนี่ย
จนไม่เห็นซากปรักหักพังเลยครับไม่มีอะไรอยู่บนนี้เลยตรง
แสดง
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลูกส้มเขียวหวาน ปลูกส้มเขียวหวานของ
ชาวบ้านเขาเช่า
ชาวบ้านเขาเช่าด้วย
ขอเช่าสิทธิ์
เช่าที่ถูกต้อง
อ่า อ่า
แล้วก็มาปลูกส้มเขียวหวาน
ครับ
ส้มเขียวหวานเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ท่านท่านอธิการประหยัดหรือหลวงพ่อสังคมแชร์เชือนเนี่ยท่านก็มาซื้อที่ดินตรงนี้ต่อประมาณ เจ็ดพัน บาท
มาขอเช่าสิทธิ์
ใช่
เพราะไปเป็นที่
มาขอมาขอซื้อต่อขอซื้อสิทธิ์ในการเช่าอ่ะ
อ่า
แล้วก็ซื้อมาเสร็จปุ๊บก็มาพัฒนา
ครับ
ตั้งแต่ปีสี่สี่มาเห็นผลจริงๆก็คือปีสี่เจ็ด
หลวงพี่ย้อนหลังไปนิดนึงว่าทำไมเลือกมาหลวงก่อนหน้านี้หลวงพี่อยู่วัดไหน
ใช่ไหมก่อนหน้านี้ต้องบอกให้ฟังว่าก่อนหน้านี้อยู่วัดธาตุน้อย
อ๋อตอน อยู่วัดธาตุน้อย
เจดีย์พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
อยู่สบายสบายแล้วทำ
อยู่สบายนะ
ทำไมไม่อยู่
อ่ะเหตุผลที่ไม่อยู่มีสองประการ
อ่ะ ครับ ครับ
หนึ่งก็คือตอนนั้นเนี่ย ได้รับการทาบทามให้มาเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยสงฆ์
ครับ
ชื่อว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ครับ
แล้วการเดินทางวัดธาตุน้อยกับที่เนี่ย
ครับ
มันเป็นอะไรที่
ไกล
ไปกลับหนึ่งร้อยสี่สิบกิโล
ครับ
ไปเจ็ดสิบกลับเจ็ดสิบเดินทางไปกลับทุกวันเพราะว่า
สิบครับ มากกว่าเวลาที่สอน
ถูกต้อง <laughs> มันก็เลยทำให้มีความลำบากเรื่องของการเดินทาง
ครับ
ประเด็นที่สองวัดแห่งนี้ร้างเป็นครั้งที่สอง พอปีสี่พอปีสี่สี่
เดี๋ยว หลังตั้งแต่ปี
ปีสี่เอาปีสองห้าสองห้าสี่สี่ก่อนสองห้าสี่สี่ถึงสองห้า อ่าสองห้าห้าเจ็ด
ครับ
มันร้างมันร้างมาถึงขนาดนั้นแล้วก็กลายเป็นว่าพออยู่สักพักหนึ่งมีคนมาพัฒนาเรียบร้อยแล้วมีเฉพาะตึกอาคารตรงนั้นที่เหลืออยู่
เนี่ยนะ
ใช่ครับแล้วก็ร้างลงไปอีก พอร้างลงไปอีกประมาณเกือบปี
อ่า
พอร้างประมาณเกือบปีเสร็จปุ๊บพระอาจารย์เข้าเข้ามาปีห้าแปด
นี่คือคือ
นี่นี่เพิ่งเพิ่งมาอยู่วัดนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่มาเนี่ย เริ่มต้นจากปีห้าแปด
หลวงพี่ เริ่มต้นจากปีห้าแปด
ใช่
อ่ะคนอื่นเขาขานไม่ไม่เอาทำไมหลวงพี่เอา
เหตุผลเพราะ
ครับ
หนึ่งมันอยู่ใกล้มหาลัยแหละประเด็นแรกเลยเราเดินทางสะดวก
อ่า ครับ
แต่มันไปอยู่วัดพระธาตุก็ได้ไปอยู่วัดแจ้งก็ได้เพราะมันเป็นวัดที่สบายใช่ไหม
ครับ
เราก็อยากจะ เขาเรียกว่าคนแถวเนี้ย เขาก็อยากจะมีวัดเป็นของตัวเองหมู่ห้า
หมู่ห้าแต่ก่อนไม่มีวัด
หมู่ห้า ไม่มีวัด
มีวัดมีวัดละ
อยากมีวัดเป็นของตัวเอง
มีวัดมีวัดในโบราณแต่วัดไม่มี
อ่าใช่ อยากอยากจะมีวัดไว้วัดตอปูนมีแล้วก็ยังไม่เพียงพอ
ครับ อัน อันนั้นหมู่อะไร
อัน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 นี้ก็หมู่ห้าเช่นเดียวกันแหละ
หมู่ห้า
แต่อยากจะมีตรงนี้
อีกสักวัดหนึ่ง
อ่าใช่เพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้วก็เลยทำให้มีความคิดว่าถ้างั้นเราจำเป็นจะต้องมาที่นี่แล้วแหละ
ครับ
สะดวกเราด้วย
อ่า
อ่าเราก็สาม
สะดวกตรงไหนครับพี่มามึงไม่มีอะไรเลย
สะ
<laughs> สะดวกตรงไหนหลวงพี่
สะดวกเราคือ
สะดวกหลวงพี่ตรงไหนมาถึงไม่มันไม่มีอะไรเลย
มันมันสะดวกยังไง มันเดินทางมันเดินทางมันใกล้ดีนั่นแหละแล้วก็ที่สำคัญพอมาถึงตรงนี้ชาวบ้านเขาวันแรกที่มาเจอเห็นไหมโยมมันมีภาพที่ชาวบ้านเนี่ยเขามาช่วยกันหมู่ห้าเนี่ยของหมู่ห้าที่เนี่ยนะ
ครับ อ่า
ตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเขามาแล้วเขาปลื้มใจปิติยินดีทีแรกก็กะจะมาเล่นๆนั่นแหละ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนี่ตึกหลังนี้
ใช่
ตึกพระธรรม
ถึงพระธรรมเลย
อันนี้ตึกพระธรรมจริงๆนะครับ
นี่พระเนนลงมือกันเองทำ
นี่ตึกพระธรรม
เทพงเทพื้น
ใครว่า ใครว่าอันนี้ไม่ใช่พระธรรมดู
<laughs>
อันนี้ตึกพระธรรมเลย
เทพงเทพื้นอะไรนี่
มีมีเนนธรรมไหม
ทั้งหมดเลยเนนด้ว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 ย
ตึก ตึกพระธรรมเนนธรรม
อ๋อ
<laughs> ครับ
แล้วก็ชาวบ้านเขามาช่วยกันเยอะแบบนี้เราเราก็
ครับ
ไม่สามารถที่จะทิ้งไปไหนได้ที่ที่จริงแล้วมีการทาบทามให้ไปที่วัดวังตะวันตกด้วยนะ
อ่ะ
แต่ว่าโชคดีว่าไม่ไปช่วงนั้นถ้าไปช่วงนั้นนี่อาจจะมีปัญหากรณีเนนปลื้มก็ได้ <laughs>
<laughs>
ก็เลย
โชคดีไป
ก็เลยกลายเป็นโชคดีไปโชคดีไป
หลวงพี่ สร้างวัดใหม่นี่มันต้องใช้แรงขนาดไหน
เออสรรพกำลังมหาศาลเลยครับ ถ้าลำพังเอาคิดเป็นว่าเป็นเจ้าวาด
ครับ
แล้วไป ไป ไปอยู่ในวัดนั้นค่าน้ำค่าไฟก็ลำบากแล้ว
อ่า ครับ
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการ การสร้างเสนาสนะ
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณมากเลยนะที่โยมมาช่วยวันนี้นะที่มาช่วยประชาสัมพันธ์โปรโมทให้เขาได้รู้ให้เขาได้เห็น
ครับ ครับ
แล้วก็ให้เขาได้ได้มีความเข้าใจว่าการที่พระคณะหนึ่ง
ครับ
เสียสละตนเองเพื่อให้โยมได้มีที่พึ่งแล้วก็ให้เด็กเยาวชนมีที่พึ่งเนี้ย
ครับ
คือนึกออกดูไหมว่าถ้าเกิดว่าเราไปวัดอื่นสมมุติไปวัดอื่นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้บริหารจัดการเอง
ครับ
จะเอาเด็กมาเข้าวัดเยอะๆทำค่าค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่ยังไงมันคุยมันพูดยาก
โดน พูดยากพูดยาก
ก็เลยเออมาสร้างเองซะเลย
อ่า
แล้วก็ดำเนินการจะทำอะไรจะคิดจะทำอะไรพัฒนาเด็กเยาวชนยังไงเราสามารถทำได้
หลวงพี่มีพระเพื่อนมาช่วยกี่คน
ตอนนี้มีอยู่ประมาณเก้ารูปคน เก้ารูปคนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทำงาน
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน วันแรกวันแรกที่มา
วันแรกที่มาเนี่ยครับ
พก พกพระมาช่วยกี่คน
ก็ประมาณเก้ารูปนั่นแหละ
เก้ารูปมาแหละ
แล้วก็มีน้องเณรจากวัดเสรียง
อ่า
ซึ่งพระครูพรหมเขตคณะก็อนุเคราะห์
อ่า
ในการที่จะส่งน้องเณรเข้ามาช่วยด้วย
มาช่วยมามาใช้แรงงานเลยมา
มาช่วยมาช่วยเทพื้น <laughs> ไม่ได้ใช้แรงงานดีกว่าใช้คำว่ามาสร้างบุญสร้างกุศล
มา มาสร้างบุญสร้างกุศล
อย่างยิ่งใหญ่เลย
หลวงหลวงพี่ต้องช่วยสร้างไหมพระธรรมเนี่ย
ตรงนี้ก็ต้องสร้างด้วยนะเพราะว่าเราก็ต้องยกปูนเองต้องผสมปูนเองต้องอะไรเองแล้วก็ไปเทพื้นเองอะไรเอง ในวันวันนั้น
ในวันนั้น
ใช่เพราะว่าถ้าไม่ทำไม่ได้ไม่มีที่นอนนี่มันต้องมานอนกันในศาลาต้องนอนกันในกุฏิอ่าล้างๆเก่าๆแก่ๆอยู่กันเก้ารูปคิดดูว่ามันมันจะอยู่ในลักษณะยังไง
ครับ อ่ะเสร็จแล้วก็เริ่มพยายามเริ่มสร้างให้เสร็จ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือถ้าเราเป็นชาวบ้านภาคกลางเราจะมองว่าโอ้โหนี่มันวัดหรือนี่ไม่มี
เอออันนี้น่าคิด
เดี๋ยวก่อนไม่มีอะไรที่เป็นสง
ไม่มีอะไรที่ที่ที่
เป็นแสดงว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นวัดเลย
สัญลักษณ์ อ่าว่าเป็นวัดเลย
คือคือถ้าอันนี้ผมน่าเศร้าใจแทนหลวงพี่เลยนะ
อ่าอ่า
ซุ้มประตูวัดแถวบ้านผมเนี่ย
แพงกว่าศาลาหลังนี้
สวย สวยกว่านี้แพงกว่าศาลาหลังนี้เฉพาะซุ้มประตูนะ
ใช่นี้ เราเราทำกันตามมีตามเกิดอะคุณโยมแบบโอ้น่าน่าคิดมากว่า
ครับ
เอ๊ะจะทำยังไงให้มันอยู่ได้ก่อนอะ
ครับ
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าจะมาพัฒนาให้ดีทาทรงทาสีอย่างเงี้ย
ไม่มีตังค์
มันก็จะหมดงบประมาณไปอีก
อ่า
เราก็เอางบประมาณด้านนี้ไปไปทุ่มกับการสร้างเยาวชนก่อน
อ่า
คือคือคิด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 อย่างนั้นเลย
พระพระพระนอนยังไงก็ได้ได้
อะไรนะ
พระนอนยังไงก็ได้
พระนอน
พระพระหลวงพี่พักยังไงก็ได้ก่อนใช่ไหม
ถูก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 เราเราจะจำวัดเราจะอะไรยังไงก็ได้ก่อน
หลวงพี่ ที่นี่บิณฑบาตพอฉันไหม
บิณฑบาตต้องต้องอันนี้คือความโชคดีอย่างหนึ่ง
อ่า
ที่ วัดเราเนี่ยอยู่กึ่งเมืองกึ่งชนบท
อ่าครับ
ในสายบิณฑบาตจะมีสองสาย
อ่า
สายหนึ่งก็คือสายชนบท
แล้วหลวงพี่บิณฑบาตทับ ทับทับสายวัดอื่นไหม
ไม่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 
อ๋อ
ไม่มีไม่มีมีมีแต่บินร่วมกัน
<laughs> ไม่มี อ่ะ
อันนี้เป็นความ ความน่าชื่นชมมากเลยนะพระพระวัดนาสนกับพระวัดเตาปูนเนี่ย
บิณฑบาตร่วมกัน
บิณฑบาตร่วมกัน
ต้องไปต้องไปนัดเจอกันกลางทาง
ก็คือพระวัดเตาปูนเนี่ยมาคือเราบินอยู่ก่อนแล้วแหละ
อ่า
แต่ทีนี้ก็ให้ให้ให้ทางเขาเนี่ยมาร่วมด้วยจากปกติไปหนึ่งรูปก็ไปเป็นสองรูป
อ๋อ
อ่าไปเป็นสองรูปเสร็จปุ๊บก็เดินไปบิณฑบาตร่วมกันพระวัดเตาปูนก็จะมารอแล้วก็เราก็เดินไปบิณฑบาตร่วมกัน
กันครับ
อันนี้เป็นอะไรที่หาได้ยากนะ
บิณฑบาตร่วมกัน
โอ้เหมือนโยมพูดมาเนี่ยทับสายทับสายทับเส้นนะ
แบบเปิดเปิดซับสายนี่มีเรื่องนะ
ทับสายทับเส้นไม่ต้องทับเดินร่วมกันไปเลย
<laughs> ไปพร้อมกันเลย
แล้วก็สองสายในเมืองก็คือจะมีหมู่บ้านเซ็นทรัล
อ่า
หมู่บ้านเซ็นทรัลเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านของคนในเมือง
ครับ
ที่เขาเนี่ยมีฐานะ
อ่า
แล้วก็เราก็ไปบิณฑบาตตั้งแต่วันแรกที่มาเลยปีห้าแปดจนถึงปัจจุบันนี้ สายบาทนี้ยังไม่เคยร้างเลยครับ
หลวงพี่ต้องออกบิณฑบาตไหม
แล้วพอฉันพระอาจารย์ไปช่วงแรกๆ
ครับ
ตอนนี้ให้ลูกน้องให้ให้ลูกลูกลูกศิษย์วัดแล้วก็พระอาจารย์ก็ไปบ้าง
ครับ
เหตุผลเพราะว่าต้องเดินทางไปกรุงเทพมหานครบ้างไปประชุมนี่วันนี้ วันนี้ก็ต้องขึ้นไปจัดการเกี่ยวกับประกันคุณภาพการศึกษา
หลวงพี่ครูหลวงพี่ครูผมถ้ามาไม่ทัน หลวงพี่ครูผมถ้ามาไม่ทันไม่ต้องมา
ก็เหตุผลว่ามันมีภารกิจต่อ
อ๋อครับผม
อ่าเนี่ยก็ต้องบินไปประมาณ สองสามสี่
หลวงพี่อ่ะ
วัน
ตอนนี้เนี่ยศาลาที่กำลังจะสร้างเนี่ย
ถูกต้อง
พระเณรต้องลงทุนลงแรงอย่างนี้เหมือนกันไหม
ตอนนี้พระเนรเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโรงงบประมาณสิบล้านจริงนะ
อ่า
ก็
ถ้ามีตังค์แล้วถ้ามีตังค์
เออ ก็อาจจะไม่ต้องลงแรงแล้วแค่ไปแค่ไปดู
อ่า อ่า
ไปอะไรแล้วพระเนรก็ทำอย่างอื่นเช่นอบรมเด็กเยาวชนไปพลางๆ
อ่า
เพราะว่าแต่ละรูปแต่ละท่านก็ อ่าก่อนหน้านี้ก็ก็ต้องทำงานหนักเป็นสองเท่า
ครับ
เช่นมากลับไปจากเรียน
อ่า
กลับไปจากสอน ก็ต้องมามาทำแบบ
น้อง จัดนี้
มาทำแบบนี้อีก
สร้างพระธรรมสร้างหอพระธรรม
สร้างหอพระธรรมอีกสร้างกุฏิพระธรรมอีกสร้างสร้างที่อยู่ที่อาศัยอีก
ครับ ครับ
แล้วก็สร้างที่สถานปฏิบัติธรรมให้โยมอีกแต่ถ้าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าตั้งงบประมาณนี้ไว้มันตั้งไว้ไว้เผื่อแล้ว
ครับ ไว้เผื่อแล้ว
ว่าจะต้องมีผู้จัดการ
ต้องมีคนมาช่วยสร้าง
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ตอนนี้หลวงพี่ออกเหรียญอะไรอยู่เพื่อที่จะมาสร้าง
ตอนนี้ก็เป็นเหรียญไอ้ไข่
ครับ
นะเหรียญไอ้ไข่เพื่อที่จะมา มาให้ช่วยให้ให้โยมเนี่ยเป็นเหรียญที่ระลึกให้กับโยม
ครับ
เพื่อที่โยมนั้นจะได้ทำบุญตามราคาต่างๆแล้วก็จะได้มาช่วยกันสร้างศาลานี้ให้มันเสร็จสรรพ
ถ้าหมดจะได้เท่าไหร่ถ้าหมด
ก็ประมาณตั้งเป้าไว้ตามราคานั่นแหละสิบล้าน
สิบล้าน หลวงพี่ถ้าเทศเองต้องใช้เวลากี่ปี
<laughs> อูถ้าเทศเองนะ
ถ้าถ้าหลวงพี่เดินสายเทศอย่างเดียวเลยเพื่อจะมาสร้างเนี่ย
อันนี้มันก็เอาเป็นว่าวันหนึ่งอ่ะตกอยู่ที่ประมาณ สองสามร้อย บาทก็คิดดูว่าประมาณเท่าไหร่แล้วก็มันไม่มีทุกวันด้วยนะ <laughs> ก็น่าจะชาตินี้ก็น่าจะไม่หมดนะ <laughs> น่าจะไม่ถึงน่าจะไม่ถึง
ไอ้ที่จุดที่เรานั่งนี้เป็นสาระที่คนมาปฏิบัติธรรมชั่วคราว
ก็ต้องให้โยมช่วยกัน ลานปฏิบัติธรรมเขาเรียกลานธรรม
ลานลานธรรม
ต่อไปจะเป็นลานเขาเรียกว่าลานลานลานสวนต้นมะม่วงเพราะว่าที่เห็นอยู่นี้ก็คือกำลังจะปลูกต้นมะม่วงอยู่
หลวงหลวงพี่ปลูกพันธุ์อะไร
เพื่อมันขึ้นหลายพอพันธุ์เลยครับ
ฮะ
มะม่วงแรดบ้างมะม่วงเบาบ้างมะม่วงอะไรต่างๆพันธุ์ใหญ่พันธุ์โตหลายอยากให้หลายหลายพันธุ์ไปเลย
<laughs>
แล้วก็ทางฝั่งโน้นเป็นที่จอดรถต่างๆพวกนี้ก็เอามะม่วงลงด้วยเช่นเดียวกัน
ที่ ที่วัดนี้เนี่ยล้างมานานเนี่ยมันมีกี่ไร่
ตอนนี
ตาม้โฉนด
ตามโฉนดมีหกและถ้าเกิดว่ายกขึ้นเป็นวัดโยมจะถวายอีกประมาณ สองสาม ไร่
อ๋อ โยมจะมาอีกสองสามไร่
แต่ตอนนี้เขายังไม่กล้าถวายเหตุผลเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะเป็นวัดไหมแต่ตอนนี้เป็นวัดเรียบร้อยแล้ว
หลวงพี่จะอยู่นานไหม หลวงพี่อยู่นานไหมเนี่ยตั้งใจ
อยู่นานแหละต้องตอบปัจจุบันว่าอยู่จนกว่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงดลจิตดลใจเราก็ค่อยว่ากันไป
หยุดหยุด เผื่อ ค่อยว่ากันไปอีกที
เหตุผลเพราะว่าถ้าพูดแล้วมันจะมีความโกหกได้เช่นอยู่ไปบอกว่าบอกว่าสึกอยู่ไป
เช
สองสาม ปีเกิดเบื่อหน่ายอะไรขึ้นมากกว่าเดิมอีก
อ่า
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ต่อไปกลายเป็นโกหกอีกถ้าเกิดว่าบอกว่าสึก
อ่า บอกว่าบอกบอกกลางๆไว้
อ่า
บอกกลางๆไว้
ต้องบอกกลางๆไว้ก่อน
บอกกักไว้เลย <laughs> อยู่ปัจจุบันอยู่ให้
ปัจจุบันเขาเรียกว่าอยู่ปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด
อยู่อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด
ถูกต้อง
อ่ะถ้าผมสนใจวัตถุมงคลหลวงพี่เนี่ยไปดูที่ไหน
ก็สามารถที่จะเข้าไปที่เพจของวัดสนนครศรีธรรมราชได้มันก็จะมีรายละเอียดรวมไปถึงมีเจ้าหน้าที่คอยดำเนินการนำตอบข้อสงสัยแล้วก็สามารถที่จะร่วมบูชาได้นะ
ตอบ เงินทุกบาททุกตังมาสร้างหอปฏิบัติ
มาสร้างหอปฏิบัติธรรมได้เลย
แต่ไม่ได้สร้างศาลาหอปฏิบัติธรรมเพื่อประชาชน
เพื่อประชาชนโดยเฉพาะยิ่งเยาวชน
ไม่ได้สร้างเพื่อพระเลย
พระ
พระอยู่พระอยู่หอ
พระไม่ต้องห่วง
พระอยู่กุฏิธรรม
พระเนี่ย
อ่ะกูกูอยู่กุฏิพระธรรมแล้ว
เอาพูดอย่างนี้ดีกว่าพระมีสองขยัก
อ่า
ขยักแรกก็คือเป็นพระของวัดสนซึ่งไม่ต้องห่วงเพราะมีกุฏิที่อาจจะเก่าๆอะไรก็นี้ก็มีอยู่แล้ว
อ่า อ่า
แต่อย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นสำหรับพระนวกะหรือการประชุมคณะสงฆ์
อ่า
มันต้องมีหอประชุม
ครับ
มันต้องมีสถานที่ที่รองรับจำนวนเยอะๆได้ซึ่งสิ่งนี้ก็สามารถที่จะเป็นสถานที่รองรับพระสงฆ์ได้อีกเช่นเดียวกัน
ครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สาธุ